มอนิ่ง เพื่อนๆ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาไต่แรงโหมด สี่ วี สี่ จัดอันดับกันนะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย
The true class of coming
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง Hon มอนิ่ง ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณจ้า โอ้โห
First blood.
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
โอ้โห เพื่อนเราตึงอ่ะ เรายังไม่ทันทำอะไรเลย
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย นะ
โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งทำอย่างนี้
ขอบคุณนะ
First blood.
ช่วยด้วย
อย่ายิงเรา
Double kill.
ช่วยด้วย ด้วย
อุ้ยทุกคนเราว่าเราตายแน่เลย ขยับมาอีกได้ไหม
ขอบคุณนะ
ขอโทษนะเพื่อน แต่ว่าเราตาย
Double kill.
เรียบร้อย กว่าจะได้ตายนะทุกคน โอ้ my god ฝนจะตก
First blood.
เอ้า โอ้โห มันอยู่ตรงนั้น อือหือ
Double kill.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Triple kill.
คือเราจะศูนย์คิวแบบนี้มันก็ไม่ใช่นะ
ของอยู่นี่ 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 ของอยู่นี่
First blood.
โอ้โห เรากำลังจะยิงเลยเพื่อน
Double kill. Triple kill.
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
กล่องพยาบาลให้ทุกคน ปลดล็อกบัฟ อี พี รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
ขอบคุณนะ
First blood.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ตรงนี้ปลอดภัย
ช่วยด้วย
โอ้โห
Kill.
สุดตึง เป็นไงล่ะ โอ้โห อือหือ ทุกคนกดไลค์ให้เราหมดเลย เราจะกดให้มั่ง ปกติก็กดให้อยู่แล้วล่ะ เป็นไงบ้างจ๊ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ โอ้โห เราได้แค่สองคิวอะทุกคน เพื่อนเราตึงเกินไปนะทุกคน เราก็เลยแบบ ยิงสู้ไม่ได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง Hon มอนิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ มอนิ่งจ้า